ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมผมบาลาแรง Channel นะครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Thisshop ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาพาทุกคนนะครับไปดูสินค้าเกี่ยวกับแบรนด์ Apple นะครับพวก iPhone iPad อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะผ่อนใน Thisshop นะครับว่าเราจะดูยังไงว่ามันเป็นของแท้มือหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะครับผม โอเคครับผมเราก็เข้ามาที่หน้าแอปของ Thisshop นะครับก็เข้าไปที่ Dismore นะครับเห็นไหมเห็นไหมครับรูป Dismore นะครับโอเคเข้ามาแล้วนะครับผมเราลองค้นหาดูก่อนว่ามีหรือเปล่าพิมพ์ไป iPhone นะครับเมื่อเราพิมพ์ปุ๊บเรากดที่ Dismore เราก็เลื่อนลงมาหานะครับที่มันเขียนว่า Pre-order นะครับผมโอเคเราก็เลื่อนลงมาอีกนะครับเห็นไหมครับที่เขียนว่า Apple นะครับแล้วก็เข้าไปที่เยี่ยมชมแบรนด์นะครับอ่าเห็นไหมครับมันก็จะเป็นสินค้าของแบรนด์ Apple โดยตรงนะครับผมเห็นไหมครับก็จะมีสินค้าที่เป็นของแท้โดยเฉพาะของทาง Apple นะ iPad นะครับผมปากกา Apple Pencil นะครับพวกหูฟัง AirPods นะครับ iPhone สิบสาม Pro ก็มีนะครับผมนะ iPad Air อะไรต่างๆนะครับนี่แหละครับคือวิธีการดูนะครับเห็นไหมครับ Apple Watch ก็มีนะครับผมเราก็ต้องเข้ามาดูดีๆนะครับผมวิธีการที่ดีที่สุดนะครับก็คือเราเข้าไปดูชื่อร้านหรือว่าเข้าไปดูในร้านค้าของเขานะครับมาที่ ที เอส Digital Official Store นะครับผมนะซึ่งร้านนี้นะครับผมผมก็ซื้อสินค้าจากเขาหลายอย่างแล้วนะครับทั้ง iPad หรือว่าโทรศัพท์หรือว่ากล้องอะไรต่างๆนะครับซึ่งในร้านนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นสินค้าของแท้แน่นอนนะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่คือผมมาแนะนำนะครับมารีวิวตามที่ผู้ใช้จริงนะครับผู้ใช้จริงที่ผมเคยซื้อมาหรือว่าผ่อนมาใน Thisshop นะครับผมก็เข้ามาดูในนี้ได้นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการดูสินค้าพวก iPad iPhone นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม